พี่น้องครับเมื่อวานนี้กระทรวงการต่างประเทศร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและทางกองทัพและครับนำคณะทูตจาก สามสิบสาม ประเทศและผู้สื่อข่าวต่างประเทศด้วยลงพื้นที่รับฟังข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกรณีการวางทุ่นระเบิดของฝ่ายกัมพูชาซึ่งเข้าข่ายละเมิดอนุสัญญาออตโตวาที่โรงเรียนภูมิสรนวิทยาอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับแหมงานนี้เรียกว่าท่านมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็เป็นหัวเรือใหญ่แล้วครับบรรยายให้คณะทูตได้ฟังโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็บอกนะครับว่าประเด็นปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานี้เป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกขึ้นมาหารือในหลายเวทีระดับโลกและขณะนี้นั้นนานาประเทศต่างก็เข้าใจและก็เห็นพ้องกับจุดยืนของทางประเทศไทยที่มุ่งแก้ไขปัญหาผ่านกลไกการเจรจาอย่างสันติพร้อมกับย้ำนะครับว่าประเทศไทยยังคงยึดมั่นแนวทางสันติวิธีควบคู่ไปกับการปกป้องความมั่นคงและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนนอกจากนี้แล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตก็ได้ร่วมรายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาต่อคณะทูต สามสิบสาม ประเทศกันด้วยครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านก็ได้บอกนะครับว่าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคณะทูตเหล่านี้จะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพื่อทำความเข้าใจกับสถานการณ์และการปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนั่นเองครับ